เขาแบบดังมาก เดี๋ยวเรามาแกะกัน
ได้เลย อืม
โอ้ เอาลูกเล็กก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ เป็นไงครับหืม
อือหือแข็งมาก อือหือ
<laughs> มันยังเย็นอยู่หรือเปล่า
อืมอือหืออร่อยมาก
เป็นไงครับเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
อืม อืมข้างในมันเป็นผลไม้ใช่ไหม
อืม
แล้วเหมือนมีความหวานแล้วมันมีแบบเนี่ย ขนมเนื้อมันจะเปรี้ยวหวานไงแล้วผงเนี่ยมันก็เปรี้ยวมันก็แป๊ะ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 ในหัว
อันนี้คือเนื้อแท้ๆที่เป็นของอเมริกาเลยเหรอโหใช้ของดีด้วย
อืมอืม ใช่วันนี้ไปซื้อนี่มาเลย Oldscholl brownie
เฮ้ย
เป็นบราวนี่ที่แบบคือเป็นแบรนด์ที่เขาทำพวกบราวนี่พวกช็อกโกแลตดูไบ
ครับ
เออแต่ว่าตัวนี้นี่เลยทุกคนเขาทำเมนูใหม่มากำลังแบบเป็นกระแสตอนนี้เลยเป็น Crush Candy
โหคัดเลยเหรอครับ
อ่าที่เป็นแบบพวกเออ nerd nerd อืมเราเคยเห็นเราไปซื้อมาสองรสเลย
โห ราคาแพงไหมครับผม
สามร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ
เฮ้ยแต่ว่าราคาก็คือไม่ได้แพงนะ
สามร้อยเก้าสิบ
เพราะว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าข้างนอกขนมเนิร์ดอะด้วยความที่มันก็ราคาสูงอยู่แล้ว
ครับ
อืมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคน นี่เราเพิ่งซื้อมาเลยนะคือแบบหืมยังมีความเย็นอยู่เลย
โหอันนี้คือเขาห่อให้ดังดีเลยนะครับ
ใช่มันต้องใส่น้ำแข็งไงเพื่อความเย็นกรุบกรอบ
โห
เป็นถุงเย็นแบบนี
แล้ววันนี้พี่ใบหม่อนไปซื้อที่สาขาไหนมาเหรอครับ
้ เขามีสี่สาขา แต่ว่าเราไปซื้อที่เดอะเซอร์เคิลมานะราชพฤกษ์
อืม
เราไม่แน่ใจว่าเขามีที่ไหนบ้าง
ครับผม
นี่เลยเขาก็จะเป็นกระปุกแบบนี้
ว้า
อืม
ว
ก็คือจะเป็นจะเป็น Oldscholl Brownie X กับ Ruby Crush
โอ้ยกระปุกน่ารักมากดูสิ
เห็นไหม ใช่กระปุกน่ารักมาก คือตัวนี้จะเป็นตัวเนิร์ดที่เป็นรสองุ่นกับสตรอเบอรี่อ่ะ
ครับผม
เขามีน้ำแข็งเขาทำเขาทำมาเป็นสองรส
ครับ
นี่แล้วก็จะมีผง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 อะไรนะ ที่เขาไว้โรย
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนป๊อแป๊ะป่ะ
ไม่แน่ใจเขาไว้โรยข้างบน
ครับผม ไม่ใช่เส้นกุนาฟ่านะ
นี่ ไม่ใช่เซนกุนาฟ่านี่ตัวนี้จะเป็น
อุ้ย
rainbow
นี่ครับผม
ที่ตัวเม็ดเขาจะเป็นสีรุ้งๆอ่ะ เป็นเนิร์สรุ้งๆอ่ะ
ครับผม
นี่มีสองรส น่ากินมาก
โอ้
ดังมาก เดี๋ยวเรามาแกะกัน
ได้เลย อื
โอ้
มอืมชิ้นมันเริ่มเลยอ่ะ
ใช่
ใหญ่มาก
คือข้างในเขาเป็นสตรอเบอรี่ แล้วสตรอเบอรี่เขาลูกใหญ่แล้วเห็นไหมเฮ้ยทุกคน แต่ว่าในนี้ลูกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งอีกสี
อันนี้มันเหมือนจะรวมเป็นผลไม้แบบรวมนะ
รวมผลไม้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น เอ่อองุ่นกับสตอเฮ้ยอันนี้น่ากิน
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเราชอบกินเนื้อที่เป็นองุ่นกับสตอ
รสรสองุ่นสตอ
อ๋อ รู้แล้ว มันจะมีพวกผลไม้นี่ไง มันมีองุ่นเขียวด้วยเห็นป่ะตรงเนี้ย เนี่ยในนี้มีองุ่นเขียวเนี่ย
หมูเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
วิน่ากินน่ากินมาก แล้วก็มีพวกสตรอเบอรี่มีองุ่น เดี๋ยวเราจะมาโรยกัน แล้วเรากินพร้อมกันผงอะไรไม่รู้
นี่ครับ
เดี๋ยวเราโรยไปเลย อย่างนี้ โรยอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ครับ
ผงเม็ดป๊อปแป๊ะเหรอ
น่าจะใช่
เฮ้ยแต่แต่น่าจะใช่นะโรยให้หมดเลยไหม
ได้ได้ครับ นี่ทุกคน
แล้วก็กิน เอาลูกเล็กก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ เป็นไงครับหืม
อื้อหือแข็งมาก
แข็งมาก
อือหือ
มันยังเย็นอยู่หรือเปล่า
อืม อืมอืม
เป็นไงครับเปรี้ยววะเปรี้ยวไหม
อร่อยมาก อืม อืมข้างในมันเป็นผลไม้ใช่ไหม
อืม
แล้วเหมือนมีความหวานแล้วมันมีแบบเนี่ย ขนมเนื้อมันจะเปรี้ยวหวานไงแล้วผงเนี่ยมันก็เปรี้ยวมันก็แป๊ะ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 ในหัว
อันนี้คือเนื้อแท้ๆที่เป็นของอเมริกาเลยเหรอโหใช้ของดีด้วย
อืมอืม ใช่เดี๋ยวเรามากินอีกรสนึงอืมอร่อยมาก
ครับ อันนี้มีแค่ไซส์เดียวเหรอครับที่ซื้อมา
ใช่ไซส์เดียว
ผมมีไซส์เดียวนะทุกคน
สามร้อยเก้าสิบ
กระปุกก็อาจจะมีราคาสูงแต่ว่าอร่อยชัวร์ครับ
แต่ขนมนี้ค่ะคือเนิร์ดอะด้วยความผลไม้เนี่ยเขาใช้เกรดดีไง
ครับ
ผลไม้ก็มีราคาสูงอยู่แล้วแล้วก็บวกกับเนิร์ดอีกไง
ครับผม
เนิร์ดนี่กล่องหนึ่งก็หลายบาทนะ
นี่ถ้าอยากจะให้อร่อยสะใจต้องโรยด้วยนะทุกคนนี่
ใช่ นี่ไงไอ้แดงไอ้แดงๆนี่ไม่รู้ลูกอะไรนะ
โหแล้วดูคำโตๆเลยนะครับ อื้อหือ
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนอย่างนี้มั้ยอะไรเบอร์รี่เบอร์รี่เนาะ
เวลี่เบอร์รี่หรอ
อืมเนี่ยตัวเนี้ยตัวตรงเนี้ยมันจะมีความหวานข้างในผลไม้มีความหวานใช่ป่ะ
ครับ
แล้วข้างนอกตัวน้ำตาลอะมันเหมือนน้ำตาลแล้วมันแบบมันเคี้ยวมันจะกรอบๆแล้วตัวผลไม้
อ่าฮะ
rainbow อะ มันจะเปรี้ยวอมหวาน
ครับผม
แต่กินแล้วกรอบเข้ากันเย็นมากอร่อย
ครับครับ
อืมอร่อยมากเอาลองชิมทุกคนคือโดยรวมอร่อยมากคือทำจากผลไม้แท้ๆแล้วก็ที่สำคัญ มีเม็ดของเนื้อแท้ๆเลย
ครับผม
ผลไม้ก็ดีเม็ดก็ดีแช่เย็นที่กินชื่นใจมากถ้าใครอยากกินนะก็สามารถไปซื้อได้ที่ Oldscholl brownies มีหลายสาขาเลยมีสี่สาขาทั่วประเทศ
ครับผม
โอเคนะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย